นิทานเรื่องนกหัวขวานกับต้นสนใหญ่นะ ใจกลางป่าลึกที่มีต้นไม้สูงเสียดฟ้า นกหัวขวานตัวน้อยชื่อปีกเปลวอาศัยอยู่กับครอบครัวในโพรงไม้เก่า เขาเติบโตท่ามกลางเสียงหัวเราะของนกชนิดอื่นที่บินได้สูง บินได้เร็ว ส่วนเขาใช้จะงอยปากเจาะไม้เพื่อหาแมลงกิน วันหนึ่งปีกเปลวเฝ้ามองฝูงเหยี่ยวบินโฉบเล่นเหนือยอดไม้สูงแล้วถอนหายใจเบาๆ ทำไมเราถึงไม่เก่งเหมือนพวกนั้นนะ แม่ของปีกเปลวปลอบใจเบาๆว่าลูกเก่งในแบบของลูก ลูกเพียงแค่ยังไม่รู้ว่าความเก่งนั้นสำคัญแค่ไหนเท่านั้นเอง แต่ปีกเปลวไม่เชื่อ เขาต้องการพิสูจน์ว่าเขาก็สามารถเป็นใครบางคนที่น่าชื่นชมได้เช่นกัน ไม่ไกลจากที่พักของปีกเปลว มีต้นสนยักษ์ต้นหนึ่งยืนโดดเด่น เหล่าสัตว์ในป่าเชื่อว่าภายในต้นสนมีแมลงหายากและสมุนไพรพิเศษที่ไม่มีใครกล้าแตะ เพราะเปลือกมันหนาและแข็งที่สุดในป่า วันหนึ่งเจ้ากระรอกผู้เจ้าเล่ห์หัวเราะเยาะปีกเปลว เจ้าหัวขวานน้อย ถ้ากล้าจริง ก็ลองไปเจาะต้นสนนั่นดูสิ เสียงหัวเราะแว่วมาจากลิงกระแตและนกตัวอื่นๆที่มองเขาเป็นเพียงแค่นกธรรมดา ปีกเปลวหรี่ตาลงแน่วแน่ข้าจะลองดู รุ่งเช้าปีกเปลวบินมาเกาะที่ลำต้นของต้นสนยักษ์ เขาเริ่มเคาะเบาๆด้วยจะงอยปากตึง ตึง ตึง แต่เสียงมันแข็งจนรู้สึกสะท้านถึงหัวครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็ยังไม่สามารถเจาะเข้าไปได้เลย อย่าฝืนเลยน่า เจ้าทำไม่ได้หรอก นกบางตัวตะโกนจากไกลๆ แต่ปีกเปลวกัดฟันแน่น เจ็บก็ต้องเจาะ ไม่ลองให้สุดจะไปรู้ได้ยังไงว่าเราไปได้แค่ไหน ผ่านไปหลายวัน ปีกเปลวไม่ละความพยายาม เขากลับมาทุกเช้า บางครั้งปีกอ่อนแรงจนหล่นจากต้นไม้ แต่เขายังคงฝึกบินกลับขึ้นไปเจาะต่อแต่ค่ำวันหนึ่ง เขารู้สึกท้อแท้ เขานั่งอยู่ใต้ต้นสนเงียบๆ มองแสงดาวผ่านยอดไม้ พลางสงสัยว่า สิ่งที่เขาทำอยู่นี้มันมีค่าไหม จู่ๆ นกฮูกเฒ่าก็บินลงมาใกล้ ข้าเห็นเจ้ามาหลายวัน เจ้ามีหัวใจที่หนักแน่นยิ่งกว่าเปลือกไม้ใดๆ ในป่า คำพูดนั้นทำให้ประกายแห่งความหวังกลับคืนมาในหัวใจปีกเปลว รุ่งเช้าถัดมาปีกเปลวกลับมาอีกครั้ง เสียงเจาะไม้ดังขึ้นต่อเนื่อง และในที่สุดปังเปลือกไม้แยกออก เผยให้เห็นโพรงลึกภายในที่เต็มไปด้วยแมลงหลากหลายชนิด และสมุนไพรหอมแรงแปลกประหลาด เหล่าสัตว์ในป่าเริ่มทยอยมาดูด้วยความตกตะลึง เขาทำได้จริงๆ เสียงนกพูดเบาๆ ปีกเปลวหันไปยิ้ม แม้จะเหนื่อยอ่อน แต่ในตาของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ไม่ใช่แค่เพราะพิสูจน์อะไรได้ แต่เพราะเขาเชื่อในตนเองจนถึงที่สุด ภายในโพรงของต้นสนยักษ์นั้น นอกจากแมลงแปลกๆแล้ว ยังมีแสงเรืองๆล้อมรอบเมล็ดพันธุ์แปลกประหลาดที่ไม่เคยมีใครพบ ปีกเปลวหยิบมันด้วยจะงอยปากอย่างระมัดระวัง ก่อนจะบินลงไปมอบให้แม่ของเขา ซึ่งเป็นนกหัวขวานผู้รู้เรื่องสมุนไพร แม่ตกใจมาก นี่คือเมล็ดแห่งการฟื้นฟู ต้นไม้ที่เติบโตจากมันจะรักษาพื้นป่าที่เสื่อมโทรมได้ ปีกเปลวเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่ยังสร้างประโยชน์ให้ทั้งป่า เมื่อข่าวการค้นพบแพร่กระจาย เหล่าสัตว์ในป่าที่เคยหัวเราะเยาะปีกเปลวต่างพากันมาขอโทษ เจ้ากระรอกยกถั่วมากำนึง เราพูดแรงไปหน่อย ขอโทษนะกระแตยิ้มเจื่อน เจ้าทำให้เรารู้ว่า เล็ก ไม่ใช่อ่อนแอ แม้ในใจยังเจ็บเล็กน้อย ปีกเปลวก็ยิ้มตอบ ข้าแค่ทำในสิ่งที่ข้าทำได้ดีที่สุดเท่านั้นเอง การให้อภัยจุดประกายความเป็นหนึ่งเดียวในหมู่สัตว์ครั้งใหม่ ไม่นาน ปีกเปลวและแม่ช่วยกันเลือกพื้นที่ใกล้ลำธารเพื่อปลูกเมล็ดวิเศษนั้น สัตว์น้อยใหญ่พากันมาช่วย พวกกระรอกขุดดินลิงขนน้ำ ปีกเปลวใช้จะงอยปากแตะเมล็ดแล้วฝังอย่างอ่อนโยน จากนั้นฝูงนกก็พากันบินวนเหนือพื้นที่ ปีกเปลวอยู่ตรงกลาง วาดวงด้วยปีกเล็กๆของเขา เป็นวันที่ทุกสิ่งในป่าเหมือนร่วมใจกันเป็นครอบครัวเดียว ในคืนที่สงบ แสงจันทร์ส่องกระทบผืนดินที่เพิ่งปลูกเมล็ด เช้าวันต่อมาต้นกล้าเรืองแสงก็ผลิใบขึ้นมา พร้อมดอกไม้ประหลาดสีทองที่ปล่อยกลิ่นหอมหวาน แมลงเริ่มกลับมาในพื้นที่ที่เคยแห้งแล้ง นกน้อยบินมาทำรัง ต้นกล้านี้เปลี่ยนทั้งผืนป่า กลายเป็นแหล่งอาหารใหม่ให้สัตว์น้อยใหญ่ และชื่อของปีกเปลวก็เริ่มกลายเป็นตำนานเล็กๆ ที่พูดกันทั่วป่า วันหนึ่งปีกเปลวกลับไปเกาะที่ต้นสนยักษ์ต้นเดิมเงียบๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาเอาจะงอยแตะลำต้นเบาๆ เหมือนจะขอบคุณ ทันใดนั้นลำต้นส่งเสียงคล้ายลมหายใจเบาๆ เหมือนขอบคุณกลับมา เจ้าทำให้ข้าไม่เป็นแค่ไม้แข็งเงียบๆอีกต่อไป เจ้าทำให้ข้าเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง แม้จะไม่มีเสียงที่คนอื่นได้ยิน แต่ปีกเปลวเข้าใจทุกคำ หลังจากต้นสนยักษ์เปิดเผยโพรงด้านใน สัตว์บางตัวได้เข้าไปสำรวจเพิ่มเติม และพบว่าด้านในมีแหล่งน้ำซึมเย็นๆ คล้ายบ่อน้ำใต้ดินที่ไหลมาจากภูเขาเก่าแก่ เจ้ากระต่ายหูยาวลองแตะน้ำดู แล้วร้องเย็นเหมือนลมหายใจของภูเขาเลย ปีกเปลวเข้าไปเกาะใกล้ๆ พบว่าผนังไม้ข้างในมีลวดลายเหมือนตัวอักษรเก่าแก่นูนขึ้น แม่ของเขาบอกว่านี่คือภาษาของต้นไม้โบราณ พวกมันมีความจำ และเรื่องเล่าที่เก็บไว้ในเปลือก ปีกเปลวเริ่มสนใจมากขึ้นว่าต้นไม้ อาจไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตเงียบๆอย่างที่เขาเคยคิด คืนนั้นปีกเปลวกลับมาคนเดียวที่ต้นสนและเอนหูฟังเงียบๆ เขาได้ยินเสียงเบาๆ คล้ายเสียงกระซิบ ข้าคือผู้เคยสูงที่สุด และโดดเดี่ยวที่สุด ต้นสนเล่าว่าเคยเป็นต้นไม้ที่สัตว์ต่างเกรงกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะเปลือกแข็งดุจหิน เจ้าทำให้ข้าได้รู้ว่า การเปิดใจให้ใครสักตัว แม้จะตัวเล็ก ก็ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง ปีกเปลวนิ่งไปครู่ก่อนตอบเบาๆข้าเอง ก็เคยรู้สึกแบบนั้น เมื่อปีกเปลวเล่าให้แม่ฟังเรื่องเสียงของต้นไม้ แม่ยิ้มแล้วกล่าวว่าลูกเริ่มฟังด้วยใจแล้ว ไม่ใช่แค่จะงอยปาก แม่และปีกเปลวจึงเริ่มเขียนแผนเรียนรู้ให้สัตว์รุ่นใหม่ในป่า โดยใช้ต้นสนเป็นห้องเรียนลับ เจ้าลิงน้อยกระโดดมาฟังเรื่องเสียงไม้ เจ้ากระรอกฟังเรื่องสมุนไพรเรืองแสง นกฮูกเขาก็มาช่วยสอนประวัติของป่าให้เด็กสัตว์ฟังด้วย ต้นไม้ต้นนั้นจึงไม่ใช่แค่ตำนานอีกต่อไป แต่กลายเป็นต้นแห่งปัญญา ฤดูใบไม้ผลิกลับมาอีกครั้ง ต้นกล้าที่ปีกเปลวปลูกเติบโตเป็นไม้พุ่มเรืองแสงขนาดใหญ่ ดึงดูดแมลงหายากกลับคืนป่า เจ้ากวางที่เคยหิวโซในฤดูแล้งก่อนหน้า บัดนี้ได้กินยอดอ่อนและสมุนไพรหอม ฝูงนกเริ่มมาทำรังที่นี่มากขึ้น และฝูงผึ้งก็ก่อรวงในกิ่งไม้ ปีกเปลวบินสูงขึ้นเหนือเรือนยอดใหม่ มองเห็นสีเขียวสดทั่วผืนป่าแล้วหลับตายิ้มกับลมเย็น เขาไม่ต้องการเสียงปรบมือ เพราะเขารู้แล้วว่าคุณค่าไม่ต้องการการยอมรับเสมอไป วันหนึ่งปีกเปลวกลับไปที่ต้นสนใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนฤดูฝน เขาเอาจะงอยแตะเปลือกเบาๆพร้อมกระซิบ ขอบคุณ ที่เคยเงียบจนข้าได้ยินหัวใจตัวเอง เสียงจากต้นไม้ตอบเบาๆว่าข้าต่างหากที่ต้องขอบใจ เจ้าคือนกหัวขวานตัวน้อย แต่เสียงของเจ้านั้นดังกว่าเสียงลมในยอดไม้ ปีกเปลวโค้งศีรษะแล้วบินจากมา ไม่เหลียวกลับไป เพราะเขารู้ว่าต้นไม้ต้นนั้นจะอยู่ในใจเขาตลอดไป หลังจากฤดูฝนเริ่มตกโปรยปลาย ปีกเปลวรู้สึกว่าถึงเวลาต้องออกบินไกลเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม แม่ของเขายิ้มให้อย่างเข้าใจ โลกกว้างใหญ่ ลูกต้องรู้จักมากกว่าป่านี้เหล่าสัตว์พากันมาส่ง เจ้ากระแตมอบลูกเบอร์รี่แห้งเป็นเสบียง เจ้าลิงเขียนแผนที่เส้นทางผ่านหุบเขา แม้ใจหวิวเบาๆ แต่ปีกเปลวรู้ว่าเขาต้องบินไปให้ไกลกว่านี้ เพราะหัวใจของเขาอยากนำสิ่งดีๆ กลับมาให้ป่าแห่งนี้อีกครั้ง ปีกเปลวบินผ่านภูเขาลำธารและทุ่งดอกไม้จนไปถึงเมืองแห่งไม้ร้อยต้น ซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดสูงใหญ่ และนกหัวขวานหลากสายพันธุ์อาศัยอยู่ ที่นั่นเขาได้พบครูพูนนกหัวขวานเท่าผู้เคยบินทั่วทั้งทวีป และเป็นนักบันทึกต้นไม้ระดับตำนาน ครูพูนทดสอบปีกเปลวด้วยคำถามว่า เจ้ารู้ไหมต้นไม้ที่เงียบที่สุด อาจเล่าเรื่องได้ดังที่สุด ปีกเปลวยิ้มเบาๆ ข้ารู้แล้วขอรับ ที่เมืองแห่งไม้ร้อยต้น ปีกเปลวได้เข้าเรียนกับนกหัวขวานรุ่นใหญ่ ฝึกการฟังเสียงลึกจากเปลือก การเจาะเพื่อรักษาต้นไม้และการอ่านสัญญาณจากใบไม้ วันหนึ่งเขาถามว่าเรารู้ได้อย่างไรว่าต้นไม้ไหนต้องการความช่วยเหลือครูพูนตอบว่าด้วยการเงียบให้พอ ใจจะฟังทัน ปีกเปลวฝึกอยู่ใต้ต้นเมเปิลเก่าทุกวัน และเริ่มเข้าใจว่าการสังเกตคือภาษาที่ลึกกว่าการพูดใดๆ คืนหนึ่งปีกเปลวถูกเรียกโดยเสียงกระซิบบางอย่าง เขาบินตามเสียงไปยังต้นไม้กลางเมืองที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเปลือกมันร้าวและมีเสียงแปลกประหลาด เมื่อเขาเอาจะงอยแตะเปลือก เขาได้ยินเสียงโบราณ เจ้ามีหัวใจเปิดฟัง ข้าขอมอบเสียงแห่งข้าให้เจ้าทันใดนั้น ลวดลายสีทองปรากฏบนปีกของเขา เป็นรอยที่เกิดจากพลังของต้นไม้เก่าแก่ที่สุดในเมือง ครูพูนอธิบาย เจ้ากลายเป็นผู้สื่อเสียงของต้นไม้แล้ว วันถัดมา ปีกเปลวได้รับเชิญให้บอกเล่าเรื่องราวจากต้นไม้เก่าแก่ให้สัตว์ทุกชนิดในเมืองฟัง เขาใช้เสียงหัวใจ ถ่ายทอดเรื่องราวของป่าของการให้อภัยการเติบโตและความอดทน เสียงของเขาไม่ดัง แต่มันทำให้สัตว์ทุกตัวนิ่งฟังเหมือนป่าหยุดหายใจเพื่อรับรู้ แม้จะตัวเล็ก เจ้ายิ่งใหญ่ในความตั้งใจครูพูนพูดเบาๆหลังจบ และวันนั้นเอง ปีกเปลวรู้ว่าเสียงไม่ได้อยู่ที่คอ แต่อยู่ในหัวใจของผู้กล้าพอที่จะฟังมันก่อนพูด ระหว่างที่ปีกเปลวกำลังอบรมรุ่นน้องในเมืองแห่งไม้ร้อยต้น เขาก็ได้รับข่าวจากนกส่งสารตัวหนึ่ง ต้นสนใหญ่ โดนฟ้าผ่าเมื่อคืน ไฟลามป่าใกล้แหล่งต้นกล้าด้วย ปีกเปลวชะงักใจเต้นแรง แทบไม่เชื่อหู เขารีบเก็บข้าวของและร่ำลาเมืองในคืนนั้นทันที เจ้ากำลังบินกลับด้วยหัวใจเต็มไปด้วยเสียง จงนำความสงบไปให้ป่าของเจ้าครูพูนกล่าวด้วยแววตาเศร้าแต่มั่นใจ เมื่อปีกเปลวบินกลับถึงเขาพบว่าป่าบางส่วนถูกเผา ต้นสนใหญ่มีรอยไหม้ดำลึก และกลิ่นเถ้าก็ลอยตลบ สัตว์น้อยใหญ่หนีออกจากพื้นที่ บางตัวน้ำตาคลอเบ้ามองดูความเสียหายอย่างหมดหวัง ปีกเปลวบินวนรอบต้นสน ก้มจะงอยแตะลำต้นที่ยังอุ่นจากไฟ เขาหลับตาแนบอกลง เปลือกไม้กระซิบข้ายังอยู่ แต่เจ็บ ไม่เป็นไร เราจะรักษาเจ้าเขากระซิบกลับ วันรุ่งขึ้น ปีกเปลวเรียกสัตว์ทุกตัวมารวมกันกลางป่า เขายืนอยู่บนกิ่งไม้ที่โค้งลงจากต้นสนใหญ่ พูดอย่างหนักแน่น เราจะไม่เสียสิ่งนี้ไป เพราะมันคือหัวใจของเรา เขาเริ่มบอกเล่าวิธีการฟื้นฟูดิน สร้างระบบรากใหม่นำมาจากเมืองแห่งไม้ร้อยต้น และวิธีปกป้องเปลือกไม้ที่ยังมีชีวิต แม้บางตัวลังเล แต่เมื่อปีกเปลวพูดเสียงจากหัวใจ ทุกตัวก็ค่อยๆก้าวออกมาช่วยกันทีละตัว ผ่านไปหลายวัน ภูเขาดินที่ตายกลับเขียวอีกครั้ง ต้นสนใหญ่เริ่มงอกยอดใหม่เล็กๆออกมา แมลงกลับมาคลานบนเปลือก ช่อไม้เล็กๆเติบโตจากรากลึกปีกเปลวบินวนทุกเช้าเพื่อตรวจสอบการเติบโต เขาใช้เสียงของเขาแทนเสียงกระดิ่งชักชวนสัตว์ให้ขุดน้ำ รดต้นไม้และร้องเพลงให้ป่าฟัง เสียงในป่าเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่เสียงลมกับนก แต่มันคือเสียงของหัวใจรวมกัน เมื่อฤดูใหม่มาถึง ป่ากลับมาสวยงามราวกับฝัน แม้จะไม่เหมือนเดิม แต่มีชีวิตชีวายิ่งกว่า ต้นสนใหญ่ยังมีรอยไหม้ แต่ยืนหยัดสูงสง่าเหมือนผู้ผ่านร้อนผ่านหนาว ในค่ำคืนที่ดาวสว่าง ทุกตัวมารวมกันใต้ต้นสน เพื่อฟังปีกเปลวเล่าเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของชัยชนะ แต่เป็นเรื่องของความกล้า ความผิดพลาด การเรียนรู้และการให้อภัย เสียงของเขาเบา แต่ทุกตัวเงียบฟัง เพราะรู้ว่าเสียงนี้ มาจากใจแท้จริง เช้าวันหนึ่งปีกเปลวตื่นขึ้นท่ามกลางเสียงนกร้องจากทุกทิศทาง เขาโบยบินขึ้นเหนือยอดไม้ เห็นป่าที่เคยเสียหายกลายเป็นพื้นที่ใหม่ เต็มไปด้วยสีเขียวและชีวิต เขาเงยหน้ารับลมแล้วปิดตา รู้สึกถึงเสียงที่ล่องลอยอยู่รอบตัว เสียงของราก เสียงของใบไม้ เสียงของสัตว์น้อยใหญ่ เสียงที่เขาเคยเงียบเพื่อฟัง ไม่ว่าเราจะไปไกลแค่ไหน เสียงของป่าจะตามเรามาเสมอ เขากระซิบเบาๆกับตัวเอง ในฤดูที่ต้นไม้เปลี่ยนสี ป่าทั้งผืนจัดเทศกาลแห่งเสียงเงียบ เพื่อรำลึกถึงต้นสนใหญ่และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ไม่มีการร้องเพลง ไม่มีการเต้นรำ แต่ทุกตัวนั่งเงียบใต้ต้นไม้ที่ตนรัก หลับตาและตั้งใจฟังเสียงหัวใจ เสียงลมหายใจของธรรมชาติ และเสียงของความหวังที่เคยเลือนหายไป ปีกเปลวบินวนช้าๆ แล้วแตะยอดต้นสนด้วยจะงอยเบาๆ เสียงตึงๆ กลายเป็นเพลงที่ไม่ต้องมีคำใดๆ ไม่ไกลจากต้นสนใหญ่ เด็กสัตว์รุ่นใหม่กำลังช่วยกันขุดหลุมเล็กๆ เพื่อปลูกเมล็ดต้นไม้รุ่นถัดไป ปีกเปลวบินลงมาสอนพวกมันด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เมล็ดบางเมล็ด อาจไม่มีใครเห็นค่าในวันนี้ แต่วันหนึ่งมันจะเปลี่ยนทั้งผืนป่า เจ้ากระรอกน้อยหันมาถาม อย่างที่เจ้าทำใช่ไหม ปีกเปลวหัวเราะเบาๆ ไม่หรอก ข้าก็แค่ต้นเล็กๆ ในตำนานใหญ่ๆ เท่านั้น วันหนึ่งปีกเปลวสร้างหอเล็กๆ จากกิ่งไม้และรากเก่า เขาเริ่มจารึกเรื่องราวลงบนแผ่นเปลือกไม้ที่ร่วงจากต้นสน เป็นเรื่องราวของการเติบโตของตนเอง และเรื่องราวของป่าทั้งผืน นกจากแดนไกลแวะเวียนมาฟัง เจ้าลิงจากเมืองห่างไกลปีนขึ้นมาอ่าน และไม่ว่าผู้ใดอ่านจบก็เงียบลง แล้วเดินจากไปด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยประกายบางอย่างความเข้าใจ วันหนึ่งท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงดาว ปีกเปลวบินขึ้นไปบนยอดไม้สูงสุด แล้วมองดูทั้งผืนป่าที่เงียบงันแต่มีชีวิต เขาไม่พูดอะไร เพียงแค่ยืนนิ่งๆ แล้วเอาจะงอยแตะที่ยอดสนหนึ่งครั้ง ตึง เสียงสุดท้ายของนิทานเรื่องนี้ ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่เสียงร้อง แต่เป็นเสียงที่ทำให้ทั้งป่าหยุดฟัง เสียงของใจที่กล้ารับฟังและกล้าเปลี่ยนแปลง ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ก่อนนอนคืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไปนะคะ